กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสุขุสุคนเนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง somphai JK คือเก่าเนาะ วันนี้ก็ สิพา ท่านผู้ชมไป ตบปลาเนาะไปตึกปลา นี่กันเบ็ดคือเก่า ไปลองเบิ่งว่าสิ มานหรือบ่ นี่ก็มัน หาโมง ตะเวนค่ำนะหาโมง ว่าสิไปมันสิ ไหนหรือบ่ ไป ข้างล่างก็คือนั่นเนาะทุ่งนา ดำประมาณแล้วประมาณทิศทิศหนึ่งทิศปลาย นาอยู่สวนนะนี่ก็คือสวนมันต้นอย่างนั้น บางคลิปกับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามเนาะการ หาปลามันสิ ได้หรือบ่มื้อนี้นะ ไปหาอยู่น้ำปลาเนาะห้วยใหญ่กว่า สุดก่อนเนาะคลิปอ่าไปเบิ่งแล้วก็เห็นเนาะคลิปเก่า ช่วงนั้นเอาลงไว้ นี่คือทุ่งนานะ ดำกะ บ่มีน้ำเนาะช่วงนั้นมีอยู่ช่วงฝนตกลิ้น ช่วงนี้อาจสิบ่มีเลยเนาะ แต่ว่าน้ำนี่ก็ใกล้กับห้วยเนาะ มีแต่ให้นายาวยาว ปลูกกันไปเลย ทางล่างนี่ก็ทุ่งนา <coughs> ตายเบิดเขาเนี่ยเว้ย โน่ดินก็แตกเบิดเลย ดินนี่แตกเลย นี่ก็สำนีหน้าบ่ได้กว้างเนาะ นี่ก็ นาติดกับสวนเนาะบ่แม่นนานา โตเคยถ่ายมันนาอยู่เทิงอยู่ อยู่บ้านนี่ก็นาแบบว่านาอยู่ติดกับ แคมห้วยเลยนะแบบ ธรรมศาสตร์โคตรดีเลย นี่คือทางไปนั่นเบิ่งห้วยนะ ไปตกปลากันเลยไป อ้าว ออด้วยเด้อพี่น้องเด้อนี่ อ่าลองว่าสิได้มาเลยบ่ ออด้วยเนาะ แต่สิลองเลยนะ นี่คันเบ็ดนะนะ นี่ก็คือ อาหารปลานะ ติดหรือบ่นะเบิ่ง รับชมนำกันนะ บ่เห็น น้ำไหลแห้งเลย โอ้ยุงหลายขนาด คือไว้น้ำปลาเนาะ ยุงนี่หลายขนาดยุงนะโอ้ไปตอนค่ำตอนแรกสิหาหลายยุง เบิ่งเอานะมันสิได้หรือบ่ คือสิบ่ได้ดอกมื้อนี้เว้ย เห็นมีแววอิหยัง บาดก็คักอยู่ดอกหกดีอยู่ปลาคือสิมีอยู่ แต่บ่เห็นมีแววอิหยัง โอ้ยขาสั่นเนาะพี่น้องเนาะ เกาะเกาะเกาะโอ้ย ปลาลายไป ก็ก็เด้อเคยพี่น้องเด้อ ไปปลดมันก่อนโอ้ยน่าสวยนะ อ้าว มาแล้วมาแล้วบัดนี้พี่น้อง ตัวที่สามตัวที่สี่เด้อนี่ ตัวที่มิดบ่ได้ทาย เนื่องจากว่ามันกะ สถานที่มันกะยากแน่เนาะ เลยบ่ได้ทายอันนี้กะ ถือการได้ทายเนาะ ตัวที่ตัวที่สาม ประกาศนะตัวใหญ่ โอ้ มานมานอยู่เด้อนี่ ที่ลอง เดี๋ยวเมื่อกี้ตกยานเนาะได้สามสี่ตัวอยู่ สามตัวนี่ ตัวบางไงตัวงามเนาะปากกาเนาะ ว่าสิคำไปตับ ไปตบเบื้องพุ่นเนาะ คันมีโอกาสจึงได้ไปเมื่อเทื่อกะ ได้เมื่อนะ ทำลายแหละกะยุ่งลายเนี่ย บ่ไหว ยุ่งลายเลย ในตัวตบวันนี้แหละประมาณ รายการสิบัดใดก็สิถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ บ่ได้ก็สิถ่ายเนาะจักหน่อย นี่สิ ปลดปลากันเนาะ มีตัวงาม ตัวงามโลด นี่ ตัวงามเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักอ่าวิธีเฮ็ดแบบนี้ก็คอมเมนต์มาเด้อมื้อหน้าสิเฮ็ดใหม่ ผู้ใดมัก การหากินเนาะหาปูหาปลา ก็ขัดไปหาก็พอได้กินอยู่เนาะ ก็ มีอยู่บ่อนหากินแต่นี่ก็พอได้อยู่ ก็ปลาธรรมดาแหละปลาบ่ใหญ่เนาะ ก็ พอได้ เลี้ยงชีวิตประจำวันเนาะ หาพอกุมอยู่กุมกินแต่ละมื้อ บ่ได้หาขายหาสั่งดอกหาธรรมดา ไปสิ ตกปลาต่อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังจังไดก็สิ ให้ เอฟ ซี เบิ่งคือเก่าเนาะคันได้ก็ได้เนาะสิให้ เอฟ ซี เบิ่งบัดสุดท้าย อ๋อ กลับกับทีเนาะพี่น้องเนาะนี่ ได้พอกิน เออ นี่ นี่ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จะได้กลับเมื่อ นี่ก็คือทุ่งนาเรามาเมื่อกี้เนาะ เอ้ยกลับบ้าน สนี่แล้วเขาได้ พอใช้ได้อยู่บ่พี่น้อง มันอยู่บ่ โอ้ปลาตัวนี้เต็มงาม พี่น้องอยากเบิ่งคลิปต่อไปเนาะก็ อย่าลืมติดตามเนาะก็มี คลิปต่อไปว่าสิไปหาอยู่ไสก็ได้ถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็ส่วน อ่าสิขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ก็มานอยู่ดอกมันนี่ ฝาก พี่น้อง ครับส้มกดไลค์กดแชร์เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ขอปิดขอปิดคลิปทำนี้เด้อ บ๊ายบาย